ก่อนหน้านั้นต้องแจ้งก่อนค่ะว่าเคยไปทำฟันมาแล้วทีนี้เอ่อเขาครอบฟันไม่ดีอะค่ะมันมีเศษอาหารเข้าไปมันทำให้เอ่อฟันผุแล้วรากเน่า ค่ะชื่อกัลยาณีอาศิราพรพงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อจอยอ่าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนได้มาทำที่ทำรากเทียมอะค่ะจริงๆก็คือมีคนแนะนำมาก่อนหน้านั้นน้องเขาเคยทำที่นี่แล้วเขาทำดีก็เลยมาแต่ณตอนนั้นคือน้องเขาทำเป็นตัวออสแตมแต่ว่าเราเลือกเป็นตัวสตอแมนเพราะรู้สึกคุณหมอเขาแนะนำดีค่ะเขาบอกว่าถ้าเราอายุยังน้อยอยู่ก็คือแนะนำยี่ห้อนี้เพราะมันรับประกันตลอดชีพมันจะมีปัญหาน้อยกว่าก็เลยตัดสินใจทำนี่ทำอันนี้มาค่ะแล้วก็ตั้งแต่ทำมาคือยังไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้ได้ดีแล้วก็ไม่รู้สึกปวดไม่ได้รู้สึกทรมานนะคะเหมือนเป็นฟันจริงก่อนหน้านั้นต้องแจ้งก่อนค่ะว่าเคยไปทำฟันมาแล้วทีนี้เอ่อเขาครอบฟันไม่ดีอะค่ะมันมีเศษอาหารเข้าไปมันทำให้เอ่อฟันผุแล้วรากเน่า จึงจำเป็นต้องถอนออกแล้วคุณหมอแจ้งว่าถ้าเราไม่ใส่ฟันเทียมมันจะทำให้ฟันข้างบนยาวลงมาครอบฟันข้างล่างได้ก็เลยตัดสินใจทำรากเทียมจริงๆนะตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะทำแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ search หาข้อมูลเลยค่ะว่าเอ้ยทำที่ไหนร้านไหนเพราะว่าคือมันอยู่กับเราทั้งชีวิตอะค่ะแล้วก็กลัวว่า มันเป็นงานศัลยกรรมอย่างหนึ่งกลัวแบบเอ้ยไปร้านไม่ดีเหมือนที่เราเคยเจอว่าอุดไม่ดีมาทำให้เราต้องเสียตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยอ่ะ search หาข้อมูลจริงๆคือได้ก่อนหน้านั้นก็คืออ่านรีวิวของ Dental Image แล้วช่วงหนึ่งแล้วไปเจอว่าน้องที่ออฟฟิศเขาจะเฮ้ยเขาบอกเฮ้ยพี่จอยจะทำเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูทำมาแต่หนูทำตัวหนูงบน้อยหนูเลยทำตัวล่างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกทำดีคุณหมอน่ารักแนะนำดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมา ก็ก็เป็นไปตามที่ที่น้องเขาแจ้งอะค่ะคุณหมอใจดีแนะนำดีทุกอย่างค่ะเอ่อเชี่ยวชาญทางด้านนี้จริงๆค่ะคือมือเบาทำไม่เจ็บเลยไอ้ที่คุณหมอบอกว่าจะเจ็บจะทรมานคือมันแค่ช่วงวันเดียวค่ะที่เหลือก็ได้ปกติคุณหมอแนะนำดีมากค่ะไม่ว่าจะเป็นการก่อนทำหลังทำแนะนำว่าแต่ละประเภทเป็นยังไงเราการประเภทนี้ยังไงประเภทนี้ยังไงบอกความแตกต่างแล้วให้เราพิจารณาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไหวเราก็เลือกตัว top สุดบวกกับตัวครอบเหมือนกันค่ะถ้าเป็นครอบตัว top สุดมันก็จะทนกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแนะนำดีส่วนพนักงานท่านอื่นทุกท่านเลยค่ะน่ารักแนะนำดีทำงานไวอะค่ะประสานงานเป็นทีมดีแล้วไม่ค่อยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่ว่ามาทำที่นี่จริงไกลบ้านนะคะต้องยอมรับบ้านอยู่ฝั่งธน <laughs> แต่มาทำถึงลาดพร้าวคือเชื่อมั่นในคุณภาพทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งคุณหมอทุกท่านค่ะ ค่ะมั่นใจได้ค่ะราคาแพงกว่าไหมไม่เลยค่ะเท่ากันทุกที่ท้องตลาดแถมบางจริงๆถูกกว่าบางที่ด้วยนะคะเท่าที่ที่สืบที่แบบหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะทำมาหนึ่งปีจริงๆก็หนึ่งปีเต็มหรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย ไม่ปวดไม่อะไรเลยรู้สึกแบบเหมือนเคี้ยวปกติมากค่ะถ้าถามว่าต้องดูแลเป็นพิเศษไหมก็มีนิดนึงเพราะว่ามันคือไม่ใช่สิ่งของที่ติดตัวเรามาค่ะจะต้องดูแลมันหน่อย แต่ไม่ได้ลำบากค่ะแล้วก็มาได้เลยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการอุดถอนขูดหินปูนคุณหมอมีฝีมือทุกท่านค่ะไม่เจ็บทำรอบเดียวจบค่ะขอบคุณค่ะ